ถามสามคำถามเดียวกันเลยได้ไหม
ได้ ข้าตอบคำถามเดียว
คนละเรื่องกันเรื่องของตัวเองมีเรื่องหนึ่งคือว่าคนบ้าเนี่ยว่าเราอะแล้วตอนหลังเราไปขอขมาเนี่ย มันจะได้ป่ะ
คนบ้า
ว่าแล้วเรา
ว่าเอง
คือ
แล้วเองไปขอเข้ามาเขา
เขา ไม่เขาตู่แล้วเราเลยว่าเขาแต่เราไม่ได้ว่าด้วยจิตเราแต่เราว่าด้วยการปรามเขาอะแต่เราเห็นแล้วว่าเขาตีเสา แล้วเสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยพอฟังจากพี่คนหนึ่ง
เองรู้ว่าเขาบ้าด้วยนะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้พอตอนหลังมีคนบอกแล้วเสร็จแล้วบอกว่าแต่กับพี่คนเนี้ยเขาดีมากอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยมันต้องมีอะไรผิดปกติแต่ก็คุยกับเพื่อนแล้วว่าเออมันคงเป็นเรื่องอย่างนี้พอตอนหลังเจอเขาอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็แย่แล้วเราไปขอขมาเขาอะเขาจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เราก็ไม่ทราบแต่นี่อยากทราบว่าอันเนี้ยมันแก้ได้ไหมเหมือนกับว่ามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหม
แล้วไม่รู้ ดีแน่เว้ย <coughs> การขอเข้ามามันไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียด มันเป็นการละมานะของเรา พระพุทธเจ้าสอนเราให้ละมานะ ถือตัวถือตน ใช่ไหมล่ะ เราจะมาถือว่าเรารู้มากกว่าเราปฏิบัติถูกกว่าเราทำถูกกว่าเรา ทำสิ่งนี้ดีกว่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย เราจะขอเข้ามาเขาไม่ได้หรอกอันนี้คิดแบบนี้มันเรามีมานะมาก จะถูกจะผิดอะไรนะมันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าใจเราคลาย จากการที่ไม่ต้องมาเก็บความรู้สึก ของคนคนนั้นมาอยู่ในใจเรา ไม่ต้องมีเรื่องไม่ชอบใจไม่มีเรื่องคอยคิดคำนึงถึงว่าเรากระทำต่อเขายังไงไม่ต้องมานั่งเพ่งโทษตัวเราเองว่าเราไม่ดีแบบนั้นไม่นี้อย่างนี้ขึ้นมานะ คือถ้ามันจบด้วยกันนะขอเข้ามาอภัยซะส่วนเขาจะให้ไม่ให้เนี่ยมันเป็นสิทธิของเขา เขาจะรู้ไม่รู้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าใจเราเนี่ยมันอ่อนน้อมลงไปแล้วไม่มองเขาเป็นศัตรูนะไม่มองเขาเป็นคนที่คอยจับจ้องจะมาทำร้ายเราอีกนะเรามีแต่ให้เขามีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่เราก็ตั้งใจขอเข้ามากรรมขอเข้ามาในใจเราก็ได้ ถึงเราไม่สามารถที่จะพูดให้เขาได้ยินได้ฟัง เพราะเขายังมีอารมณ์ไม่ชอบใจเราอยู่สูงมากก็ได้นะก็อย่าไปพูดแต่พูดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ายุยงให้เขาลงนรกหนักขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เราดีแล้วเขาไม่ดีเขาก็จะหนักใหญ่ แล้วก็ ทำในใจเราจุดธูปบูชาพระนะเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ ไปอ่อนน้อมต่อเขานะ เธอจำให้ดี เราไม่ได้อ่อนน้อมต่อเขาเราไม่ได้กลัวเขา เราไม่ได้ด้อยกว่าเขา แต่เราปฏิบัติตามสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราน้อมใจที่พระพุทธเจ้าที่สอนเราว่าทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตน คนเรามันมีความโง่เขลาเบาปัญญาสะสมตัวอยู่มากมันจึงต้องมาเกิด เมื่อเกิดแล้วมันก็มีโอกาสผิดพลาดซึ่งกันและกันต่างๆนานาได้เมื่อมันต้องมากระทบกันหรือมาเจอกัน ดีก็ได้ร้ายก็ได้ร้ายมาเป็นดีก็ได้ดีมาเป็นร้ายก็ได้มันเกิดได้ทุกคนถูกไหมล่ะ แต่ว่าเราไม่อยากอะไรผูกเวรผูกกรรม เราไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมในใจของเรากับเขาอีกต่อไปส่วนเขาจะ เกาะติดในสิ่งที่เขาไม่เห็นดีเห็นงามแล้วไม่ชอบใจเรานั่นก็เป็นเรื่องที่เขาต้องเคลียร์ใจของเขาไปเอง แต่เราเนี่ยทำด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยนะ เราจะขอเข้ามาเด็กกว่าเราก็ไม่ได้หมายว่าเราเนี่ยเป็นกลายเป็นคนที่ละก็เรียกว่า มันหมดรูปแล้ว กลัวขนาดนี้เลย เด็กกูยังต้องไหว้ขอเข้ามามันเลย เราไม่ได้แสดงการขอเข้ามาต่อเด็กเพราะเหตุผลว่าเราเห็นความสำคัญที่เด็ก แต่เราเห็นความสำคัญอยู่ที่ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าสำคัญกับชีวิตของเราต่างหาก เราเชื่อพระพุทธเจ้าเราไม่อยากผูกเวรผูกกรรม เราไม่อยากให้ใจของเรามันมีมโนกรรมต่อไป เราก็จึงกล่าวถ้อยคำแบบนี้ออกมา เราได้แสดงออกไปเนี่ยถึงเราจะไม่ใช่คนผิดไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดแต่ก็กล่าวโทษโจทย์ว่าเราผิดแล้วเขาก็พยายามใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาใช่ไหมล่ะ เราก็ขออโหสิกรรมกันกันแล้วกันขอโทษนะหากว่าในบุพกรรมในแต่อดีตเราอาจจะเคยเพ่งโทษในสิ่งที่เขาทำโดยที่เราไม่รู้แล้วก็จาบจ้วงเธออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นก็ได้หรือว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่ทำให้เธอเดือดร้อนมาในการก่อนแต่เธอนี่มีใจไม่ละไม่วาง แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้จิตใจของเธอเนี่ยจะต้องบอบช้ำไปเพราะเหตุที่ใจของเราจะไม่คิดไม่ดีกับเธอต่อสู้เราคลายตัวเราออกมาซะดีกว่าเหมือนกับเชือกที่รัดตัวเขาเส้นหนึ่งเราก็คลายเชือกของเราออกมาซะ เขายังรู้สึกว่า ยังไงเขาอยากจะมารัดเรามันก็รัดไม่ได้เพราะเราไม่ได้มีตัวตนให้อยู่ให้เขารัดแล้วตรงนั้นเพราะใจเราออกมาแล้วไง เราไม่ได้ผูกพันกับความรู้สึกของเขาแล้วนะเราถอนความรู้สึกอย่างนั้นออกมาด้วยกันขออดโทษนะขอเข้ามาเวรขอเข้ามากรรมซึ่งกันและกันเถอะนะให้มันจบกันเท่านี้นะเราก็จุดธูปปัก บูชาพระรัตนตรัย เรากระทำเพราะเราเคารพเลื่อมใสในพระศาสนาเคารพในสัจธรรมความจริง เราไม่ได้กระทำว่าโหเห็นแก่เขาเห็นแก่เขาเห็นแก่หน้าเขาเห็นก็เขาเป็น คนผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องขอเข้ามากรรมเขาเห็นแต่เขาเป็นเด็กกว่าเรา และเราไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวคนนั้นก็จะว่าเราอย่างนี้คนนี้ก็จะติเราอย่างนั้น อย่าเอาความคิดเห็นแบบนี้มาใช้ มันไม่หมดจด เนี่ยก็ว่า เรากระทำอย่างนี้มันคนอื่นเขาจะดูถูกดูแคลนเราได้ว่าแกไม่ได้มีความตั้งใจที่จะละความชั่วในใจของแก แต่เรามีจิตใจละความชั่วในใจของเราเราจะพูดก็ได้ไม่พูดให้เขาได้ยินได้ฟังก็ได้มันไม่สำคัญนี่ ถ้าเขาเห็นว่าคำพูดของเรามันไม่มีประโยชน์ต่อการที่เขาจะฟังแล้วก็อย่าพูดออกไป เสียดายน้ำลาย แกไปใช้อย่างอื่น ถูกไหมล่ะแล้วก็พูดในใจเรา แต่ได้พูดในใจของเราก็แล้วไปพูดต่อหน้าพระ ทำความเคารพต่อพระพุทธเจ้าเห็นสัจธรรมความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตน เราไม่อยากผูกใจเจ็บกับใครเราไม่อยากผูกเวรผูกกรรมกับใครนะเราอยากจะไปให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราจึงรักษาใจเราเป็นกรรมบท10ใช่ไหมล่ะอย่างน้อยมโนกรรมของเราเราก็ไม่เกิดสิ่งนี้ไง ละความพยาบาทอาฆาตละความรู้สึกที่จะ ไม่ชอบใจเขาแม้แต่เล็กน้อยเราก็ไม่อยากให้อยู่ในใจเราเลยสู้เราชำระด้วยการ ขอขมากรรมกันดีกว่า แล้วก็จัดการจุดธูปของเรานึกถึงหน้าเขาแล้วก็คิดพรรณนาไปตามที่พระพุทธเจ้าสอน เรื่องอย่างนี้มันก็ขาดจากใจเราไป ส่วนเขาจะหมกมุ่นต่อไปหรือเขาจะไป รังเกียจเบียดฉันไปตำหนิติเตียนคนอื่นยังไงจะสร้างเวรสร้างกรรมยังไงก็แล้วแต่กรรมเขา เขายังไม่เลิกลาต่อเราผลของกรรมของเขามันก็สะท้อนกลับไปหาเขาไวกว่าเดิมเพราะ เรามันไม่ได้มีอะไรแล้วนี่ ถูกไหมล่ะไม่ได้เป็นภาชนะที่จม หมายว่าเขาเฟี้ยงมันก็ยังฝังอยู่ในเราอีก แต่นี่เราเป็นภาชนะที่มันไม่จมแล้วมันเต็มเต็มปุ๊บมันก็ เฟี้ยงมาที่เราก็เด้งกลับออกไป อุปมาข้อนี้ฉันใดนะการขอเข้ามาเนี่ยดี แต่มันทำได้สองอย่างคือทำในใจเราก็ได้ ทำออกเสียงให้เขาได้ยินก็ได้มันก็อยู่ว่าผู้รับเนี่ยเวลาเราพูดไปแล้วเนี่ยเขาพึงพอใจในคำพูดของเราหรือเปล่า เราไม่ได้ต้องการพูดเพื่อจะให้เขารู้สึกดีกับเรา ไอ้นี่เลยว่าเราเนี่ยไม่มีลาไม่มีศักดิ์ศรี พูดง่ายๆว่าไม่มีศักดิ์ศรีเลย เอะอะนิดเอะอะหน่อยแล้วก็ต้องไปเกรงไปกลัวไปคอยไม่กลัวเขาจะคิดไม่ดีกับเรากลัวเขาจะไม่ ส่งเสริมช่วยเหลือเรากลัวเขาจะไม่เมตตาเรา อย่างนะเวลาเราทำอะไรผิดแล้วก็ต้องขอเข้ามาขอโทษขอโทษนะคะขอมานะคะขอโทษนะคะ อย่างนี้เรื่อยๆไปมันก็จะกลายเป็นเรื่องเราทำจนเป็นอาจินแล้ว เราเนี่ย เราจะกลายเป็นลดตัวเราเองเหมือนกับ เบี้ยล่าง อันนิดหน่อยก็อย่างนี้ตลอด เราไม่พูดก็ได้อยู่ในใจเราขอเข้ามาในใจเรานั่นแหละเราพูดก็แต่เมื่อเป็นพิธีรีตองสักหน่อยเป็นจังหวะเวลาที่สำคัญสำคัญสักช่วงเวลาหนึ่งนะอาจจะว่าการเวลาเขามีการขอขมากรรมซึ่งกันและกันอย่างนี้แล้วก็จัดหานะพวงมาลัยดอกไม้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ขอเข้ามาสักคราวหนึ่ง ไม่ใช่แบบทำคราวเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกในใจนะคือในใจเรามันทำตลอด แต่พิธีที่สามารถจะให้เขารู้สึกรับทราบได้ว่าเราได้แสดงออกจริงๆมันก็เลือกเวลา เลือกสถานที่เลือกการเวลาให้เหมาะควรเราจึงค่อยทำ อย่างเงี้ย อาจจะว่าพิจารณาเองนะอย่าเพิ่งเชื่อเรา แต่สิ่งที่เราต้อง ปฏิบัติกันคือเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า ว่าความเป็นจริงมันไม่มีใครหรอกมันดีกว่ากันเลวกว่ากันหรือเสมอกันตรงไหนแต่มันเกิดขึ้นเพราะบุพกรรม ต่างคนต่างมีจิตที่มีสภาพจำในบุพกรรมของตน จำในเรื่องราวที่ตนชอบใจจำในเรื่องราวที่ตนไม่ชอบใจ พอเสียมาเจอกันปั๊บเธอก็แสดงสิ่งนี้ออกมา แล้วก็สร้างเวรใหม่สร้างกรรมขึ้นมาใหม่ เราเองจะมานั่งคิดอะไรล่ะวันนี้มันเราต้องการจะเดินไปให้พ้น นะเราก็ละมานะของเราเสีย ในการนึกในใจเอานะเขาฟังไม่ได้เราก็นึกในใจ ขอเข้ามาจ้ะขอเข้ามาในใจฉันไม่ทำแล้วจ้ะไม่ทำแล้วจ้ะอย่าเผลอนะจ๊ะ <laughs>
คำถามที่สองนะมีคนถามเมื่อวานเนี่ยถามว่าอยู่ในดงโจรเนี่ยควรจะหนีออกหรือว่าอยู่ต่อไป
ก็แล้วแต่บุพกรรมว่ะ กรรมมันจะเป็นเครื่องบีบบังคับใจเราเองว่าอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ไม่อยากอยู่ต่อก็มีเหตุผลให้ต้องอยู่ต่อ มันเป็นเรื่องบุพกรรม ถ้ามันไม่คิดจะอยู่ต่อใจมันต้องโปร่งสบายมากเหมือนไม่มีเยื่อใยไม่มีความอะไรอาวรณ์ไม่มีความเสียดายอะไรเลยมันห่างก็ห่างออกจากกันได้เลย อยากไปก็ไปได้เลย ไม่มีความรู้สึกอะไรแต่สิ่งนั้นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นคนรู้จักเฉยๆ ไม่เหมือนเป็นคนที่เคยรู้จัก เมื่อหมดกรรมกันนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามันยังมีบุพกรรมในเรื่องของอกุศลซึ่งกันและกันนะ มันเหมือนเป็นคนรู้จัก ถึงจะแค่เห็นหลังปุ๊บมันก็เหมือนคนรู้จักว่าเยนี่ นี่แค่เห็นหลังนะ ยังอึดอัด ไม่อยากเดินเฉียดไม่อยากเข้าเห็นหน้าไม่อยากพูดด้วยไม่อยากสงสิงด้วย มันมีบุพกรรมไง ก็เรียกกรรมมันมีอย่างนี้ แต่เมื่อไรมันสิ้นเวรสิ้นกรรมกันไปปุ๊บก็เหมือนคนเพิ่งรู้จัก มันจะต่างกันเท่านี้ นั้นเองจะทนอยู่ไม่ทนอยู่ก็มาแล้วแต่บุพกรรมเองก็แล้วกัน
แล้วคำถามที่สามคือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เริ่มต้นคำอธิษฐานเนี่ยเขาอยากรู้ว่า จะอธิษฐานอย่างไรดี
เรื่องนี้ไม่แนะ อุปมาเหมือนว่าเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวกันเนี่ย เขาต้องถามเธอนี่ฉันจะลงไปกินข้าวฉันจะกินอะไรดีฉันจะอร่อย จะกินอะไรดีฉันจะอิ่ม เขาต้องถามเธอก่อนลงไปกินไหม มีไหมต้องขนาดนั้นไหม
ไม่
แล้วถ้าเขาถามแกจะตอบเขาไหม
ก็ไม่เมื่อวานหนูก็บอกแล้วว่าต้องตามเขาอะตัวเขาอยากอะไร
ก็ถ้าเขาอยากกินเมื่อไหร่เขาก็ลงไปกิน ถ้าเขายังไม่อยากจะกินอะไรอะไรจะไปดันทุลังเขาเนี่ยไอ้นั้นอร่อยไอ้นี่อร่อยเขาก็ แต่จริงๆเขาก็ไม่ตามไปกินหรอกเพราะเขาไม่ได้อยากกิน ถูกไหมล่ะ จบไหม?